นี่มันอะไรกันครับ
พวกเธอเป็นเพื่อนที่ฉันรัก และเชื่อใจมากที่สุด ฉันมั่นใจในตัวพวกเธอนะ
ฉันจะไล่แกออก
ไล่ออก
อาจจะมีส่วนต่าง เหลือมาเป็นกำไรให้พวกเราอีกด้วย
CVM Film
ลูกหมูช่วยพวกเราด้วยเถอะนะ พวกเรามืดแปดด้านเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้พวกเราไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้ว ก็เหลือแต่เธอนั่นแหละ
เออคือว่าฉัน
จะให้พวกเราเป็นอะไรก็ได้นะลูกหมู เป็นแม่บ้าน เป็นคนสวน เป็นอะไรก็ได้ พวกเราเป็นได้หมดเลย
นะลูกหมูนะ ถือซะว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเราเถอะนะ
อืม ฉันรับพวกเธอสองคนเข้าทำงานก็ได้
จริงเหรอลูกหมู
ขอบใจมากเลยนะลูกหมู
จริงสิ เพื่อนเดือดร้อนทั้งที ยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว
ค่อยๆดื่มน้ำนะคะคุณลูกหมู
ขอบใจนะว่า ถ้าไม่ได้เธอฉันคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเลขาอย่างวาอยู่แล้ว
ลูกหมู เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่
ไม่ค่อยดีขึ้นเลย หมอบอกต้องพักฟื้นอีกนาน
ไม่เป็นไรนะลูกหมู เดี๋ยวเธอก็หาย เธอเก่งอยู่แล้ว
ว่าแต่ที่เธอเรียกพวกเรามา มีเรื่องอะไรเหรอลูกหมู
ก็อย่างที่บอก ฉันคงไม่ได้เข้าไปทำงานอีกสักพักใหญ่ ฉันจะมอบอำนาจให้พวกเธอ บริหารจัดการแทนฉันทีนะ
จะดีเหรอลูกหมู มูลค่าบริษัทตอนนี้ก็โตมาถึง100 ล้านแล้วนะ จะให้พวกเราบริหารแทนเธอจริงๆเหรอ
นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดพวกเราทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา พวกเราจะกล้ามองหน้าเธอได้ยังไง
ฉันตัดสินใจดีแล้ว พวกเธอเป็นเพื่อนที่ฉันรัก และเชื่อใจมากที่สุด ฉันมั่นใจในตัวพวกเธอนะ ฉันฝากด้วยนะ ไว้หายแล้วฉันจะรีบกลับไปบริหารงานต่อ
พวกเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเลยลูกหมู พวกเราสัญญา
งั้นพวกเราขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะ
คุณลูกหมู แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ
แน่ใจสิ ยังไงพวกเขาก็เป็นเพื่อนฉัน เพื่อนกัน เขาไม่หักหลังกันหรอก
นี่มันอะไรกันครับ
จะอะไรซะอีกล่ะ ก็แฟ้มโปรเจกต์ที่แกทำงานพลาดไง
แต่โปรเจกต์นี้ผมไม่ได้เป็นคนดูแลแล้วนะครับ แต่เป็น
อะไร แกทำงานพลาดเอง แล้วจะมาโบยพวกฉันหรือไง
แกตัวหน้าด้านๆจริงๆเลยนะแก
เปล่านะครับ ผมก็แค่จะอธิบายเฉยๆ ผมไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ
เชิญแกไปแก้ตัวกับคนที่บริษัทใหม่เถอะ เพราะฉันจะไล่แกออก
ไล่ออก แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
เลิกพูดมาก แล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วไป
สมน้ำหน้า
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ
อะไรอีกล่ะ แค่งานฉันตอนนี้ก็วุ่นวายพออยู่แล้ว
ลูกค้าติดต่อมาว่าพวกเราทำงานผิดพลาดจนงานเกิดความเสียหาย ลูกค้าจะฟ้องเราเป็นสิบสิบล้านเลยอะแก ทำไงกันดี
ฮะ ตั้ง10 ล้านเลยเหรอ เฮ้ยแล้วฉันจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้ล่ะเนี่ย เอางี้ไหม ไหนๆยายลูกหมูมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว เราก็เอาบริษัทมันไปขายค้ำประกันไว้ก่อน แล้วเราก็เอาเงินที่ได้ไปใช้หนี้เผลอๆอาจจะมีส่วนต่าง เหลือมาเป็นกำไรให้พวกเราอีกด้วย
เออจริงด้วยแกฉลาดมากเลยโยก แค่เอาบริษัทมันไปค้ำเราก็ทั้งรอดทั้งรวยไปพร้อมๆกันเลย
หลับเป็นตายขนาดนี้มันคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ฉันว่าเรารีบทำรีบไปกันเถอะก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า
แค่นี้ก็เรียบร้อย พรุ่งนี้พวกเราเตรียมตัวรวยกันได้เลย
โทษทีนะลูกหมูแต่พวกฉันต้องเอาตัวเองรอดไว้ก่อนความเป็นเพื่อนของพวกเราเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ
เออ เอกสารซื้อขายบริษัททางเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะคะ คุณต้นข้าวไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เหลือแค่คุณต้นข้าวเซ็นลายเซ็นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โทษทีนะคะที่ฉันต้องตรวจละเอียดหน่อย พอดีเผื่อมีคนเจ้าเล่ห์คิดแผนอะไรจะมาเล่นงานฉันที่หลังได้ ฉันจะได้ระวังไว้นะคะ
<laughs> แหมคุณต้นข้าวนี่รอบคอบจังเลยนะครับ
เออ คุณต้นข้าวจะเซ็นรับบริษัทเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนี่เราก็เสียเวลามามากพอแล้ว
เอางั้นก็ได้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณต้นข้าว
นั่นสิครับคุณต้นข้าวหยุดเซ็นทำไมครับ
ฉันลืมบอกไปนะคะ ฉันจะเซ็นให้ได้ก็ต่อเมื่อ ส่งพวกคุณเข้าตารางแล้วเท่านั้น
เข้าตาราง คุณต้นข้าวหมายความว่ายังไงคะ
นั่นน่ะสิครับพวกเราทำผิดเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่พวกเธอทรยศฉันยังไงล่ะ
ลูกหมู นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนของฉันเอง
เพื่อน แล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ไง
ฉันเป็นคนแจ้งคุณลูกหมูเรื่องนี้เองค่ะ
แล้วฉันจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้ล่ะเนี่ย เอางี้ไหม ไหนๆยายลูกหมูมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว เราก็เอาบริษัทมันไปขายค้ำประกันไว้ก่อน เผลอๆอาจจะมีส่วนต่าง เหลือมาเป็นกำไรให้พวกเราอีกด้วย
เออจริงด้วยแกฉลาดมากเลยโยกแค่เอาบริษัทมันไปค้ำเราก็ทั้งรอดทั้งรวยไปพร้อมๆกันเลย
หืม นึกไว้แล้วไม่มีผิด
หลับเป็นตายขนาดนี้มันคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ฉันว่าเรารีบทำรีบไปกันเถอะก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า
หืม ทำกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลูกหมูฉันตาสว่างแล้วฉันไม่น่าทำกับเพื่อนดีๆอย่างเธอเลยฉันขอโทษนะ
เราเห็นแล้วลูกหมูรอบนี้ถือว่าให้โอกาสพวกเราแก้ตัวแล้วกันนะ
ศัตรูที่น่ากลัวคือคนใกล้ตัวที่เชื่อสนิทใจ ฉันไม่มีโอกาสให้กับคนทรยศอย่างพวกเธอหรอก
พวกคุณเตรียมตัวติดคุกได้เลยนะคะ เพราะฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่
เอาไงดีไอ้ฉันไม่อยากติดคุก
เงินก็ไม่ได้แถมยังต้องมาติดคุกอีกไม่น่าล้นหาทีเลยฉัน
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า